โอ้โห มีรถเข้ามาจอดใหม่แล้วอีกหนึ่งคันนะครับทุกคนนี่โอ้โห เดี๋ยวขอดูสเปคนิดนึงนะครับกับเจ้า ISUZU D-MAX นะครับตัวนี้เนาะเป็นเครื่อง 3.0 นะครับ S4 Wheel นะครับตัวนี้ปีอะไรเอ่ย ปี 2021 นะทุกคนไมล์ 90,000 นะครับ ตัวนี้เดี๋ยวน้องฟิวดูค่าตัวนิดหนึ่งนะครับ 529,000 บาทนะครับ ตัวนี้เนาะไมล์ 98,000 กิโลนะครับสีเทาดำนะครับโอ้โห เดินมาเห็นเมื่อกี้เลยนะครับ เป็นรถที่เพิ่งเข้ามาจอดเลยนะทุกคน สวยๆเลยนะครับนี่ตัวนี้นะครับหัวเดี่ยว 4 Wheel 3.0S นะครับปี 2021 สีเทาดำนะครับ 529,000 บาทเท่านั้นเองนะครับ สภาพบอกเลยว่าสภาพสวยๆเลยนะครับ ใครที่กำลังมองหาอยู่นะครับ กับเจ้าหัวเดี่ยว D-MAX 4 Wheel นะครับ ปี 21 ติดต่อได้เลย 065 740 0689 นะครับ 065 740 0689 นะครับ รถสวยเกรด A แบบนี้เลยนะครับ รับประกันเครื่องยนต์และเกียร์ รับประกันโครงสร้างนะครับ รับประกันตัวรถ ไม่มีชนหนัก ไม่มีพลิกคว่ำไม่มีน้ำท่วมนะครับ และตัวนี้บอกเลยว่าแต่งหล่อๆมาแล้วทั้งคัน ไม่ว่าจะเป็นซุ้มล้อ ยางใหม่ แม็กใหม่ คิ้วกันสาด บันไดด้านข้าง กันชนท้ายนะครับ บอกเลยว่าคันนี้นะครับ แต่งจัดหนักจัดเต็มมาให้แล้วเรียบร้อยนะครับ ตัวนี้เนาะ ก็สามารถเอาไปใช้ลุยสวนได้เลยนะครับ ตัวนี้บอกเลยว่าหล่อเอาการเลยทีเดียวนะครับหล่อๆสวยๆเลยนะครับ ไม่ว่าลูกค้าจะอยู่จังหวัดไหนก็สามารถออกรถกับน้องกาฟิลได้นะครับ น้องกาฟิลมีไฟแนนซ์ไปเซ็นเอกสารให้ถึงหน้าบ้านนะครับ มีเจ้าหน้าที่ไปส่งรถให้ถึงที่นะครับ บอกเลยว่าอยู่จังหวัดไหนก็ออกได้นะครับ เอกสารไม่ยุ่งยากเครดิตดีก็สามารถฟรีดาวน์ได้นะครับ เงินดาวน์นะครับขึ้นอยู่กับประวัติเครดิตของคนซื้อเลยนะครับ หรือว่าขึ้นอยู่กับอาชีพด้วยนะครับ บอกเลยว่าใครที่มองหาอยู่นะครับ ตัวนี้เนาะสามารถติดต่อมาได้เลยนะครับ สภาพรถบอกเลยว่าสวยๆแบบนี้เลยนะครับ ในส่วนของเจ้าหัวเดี่ยว D-MAX 4 Wheel ตัวนี้นะครับ นี่บอกเลยว่าน้องฟิวรับประกันเครื่องยนต์และเกียร์นะครับ ร้านน้องฟิวมี 3 สาขานะครับ สาขาที่อยู่ตอนนี้นะครับ อยู่ตรงสี่แยกตาปานอำเภอเมืองจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับและสาขาใหม่ทางไปถนนตัดใหม่นะครับ ทางไปสนามบินเยื้องๆกับโรงเรียนมอตาปีเก่านะครับสำนักงานใหญ่อยู่กรุงเทพนะครับ ผมอยู่ตรงหนองจอกมินบุรีถนนมิตรไมตรีคูฝั่งเหนือนะครับ ใครมองหารถหัวเดี่ยว four wheel เอาไปลุยสวนเข้าไร่ทำนานะครับ หรือเอาไปทุกปาล์มเอาไปทำงานต่างๆนะครับ สามารถติดต่อได้ที่เบอร์ 065 740 0689 นะครับ 065 740 0689 นะครับ สามารถติดต่อมาได้เลยนะครับ ในส่วนของตัวรถนะครับ จะได้ในส่วนของโฉมหน้าพลิกโลกแบบนี้เลยนะครับนี่โฉมหน้าพลิกโลกแบบนี้เลยนะครับ ตัว ISUZU ของเขาก็จะเป็นโครเมียมนะครับ ตัว ISUZU เป็นโครเมียมนะครับ สภาพใหม่ๆ สวยๆเลยทีเดียวนะครับนี่โฉมหน้าของเขานะครับ ก็จะเป็นโฉมหน้าเก่านะครับ นี่ก็จะเป็นสีเทานะครับ เป็นพลาสติกนะ เป็นพลาสติกสีเทานะครับ ตัวนี้เนาะโคมไฟนะครับ โคมไฟก็เป็นไฟ ไฮโดรเจนนะครับ หรือว่าไฟ multi-reflector นะครับนี่ โคมไฟใสๆเลยนะครับ นี่ตัวนี้สามารถไปแปลงใส่ไฟตัดหมอกได้นะครับ ไฟเลี้ยวก็อยู่ด้านหน้านะครับ มาดูในส่วนของแต่งนะครับ มูลค่ามากกว่า 50,000 บาทเลยทีเดียวนะครับ ซุ้มล้อนะครับนี่ซุ้มล้อ นะครับ ตัวนี้ก็ติดตั้งซุ้มล้อใหม่มาให้ด้วยนะครับนี่ รอๆเลยนะครับ ซุ้มล้อใหม่ ๆเลยนะครับ แล้วก็ยางนะครับ ยางเป็นยางของ Maxxis นะทุกคน ยาง Maxxis นะครับ เป็นยางปี 2025 นะครับ ทุกคน ยางปี 2025 นะครับ ยางใหม่ ๆ เลยทีเดียวนะครับ ตัวขอบเป็นขอบ 16 นะทุกคน ตัวขอบเป็นขอบ 16 นะครับ นี่คือขอบ นี่ เดี๋ยวซูมให้ดูนะครับ นี่ ทุกคนเห็นไหมตัว R16 นี่คือขอบนะครับ นี่คือขอบ แล้วก็ให้ดูปียาง ปียางก็ดูตรงนี้นะครับ นี่ ยางปี 2025 นะครับ นี่ สภาพสวยๆเลยนะครับ แล้วก็ล้อแม็กแต่งมาแล้วเรียบร้อยนะครับโอ้บอกเลยว่าแต่งรอจะหนักจะเต็มแล้วนะครับ พร้อมใช้งานเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็จะมาในส่วนของไฟเลี้ยวนะครับ ไฟเลี้ยวทับทิมด้านข้าง มีไฟเลี้ยวทับทิมด้านข้างมาแล้วเรียบร้อยนะครับนี่ ตัวนี้สเปคแคปนะครับ นี่ เป็นเครื่อง 3,000 นะครับ หรือว่าเครื่อง 3.0 นั่นเองนะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของที่แต่งมาจะมีในส่วนคิ้วกันสาดนะครับ คิ้วกันสาดของ D-Max เรียบร้อยนะครับ นี่ในส่วนของตัวคิ้วกันสาดนะครับ ตัวรถนะครับ ติดตั้งบันไดด้านข้างมาแล้วเรียบร้อยนะครับ นี่ บันไดด้านข้างออฟโรดนะครับแต่งบอกเลยว่าหล่อๆเลยนะ นี่ แต่งบันไดด้านข้างมาแล้วเรียบร้อยนะครับคันนี้เนาะแล้วก็ด้ามจับนะเป็นสีดำแล้วก็มีกันรอย D-Max ด้วยนะครับ เปิดมาปุ๊บนะครับ นี่หัวน็อตนะครับ เดิมๆนะ หัวน็อตเดิมๆเลยนะครับ นี่ตัวนี้ก็จะเป็นผ้านะครับ แล้วก็จะมีกันรอยนะครับ D-Max ด้วยนะ นี่ หัวน็อตนะครับเดิมๆนะ แกะดูแม่นอาร์คนะครับนี่แม่นอาร์คสภาพเดิมๆรถรับประกันนะครับ ไม่มีชนหนักไม่มีพลิกคว่ำไม่มีน้ำท่วมนะครับ สภาพรถสวยๆเลยนะครับ ในส่วนของตัวเบาะนะครับ จะได้ส่วนของเบาะหนังแบบนี้เลยนะ จะได้เบาะหนังแบบนี้เลย นะครับ ทุกคน แล้วก็ตรงนี้นะครับแม่แรงนะครับแม่แรงจะอยู่ด้านหลังนะครับ นี่แล้วก็ประแจนะประแจจะอยู่คนขับนะครับ แม่แรงก็จะอยู่คนนั่งข้างนะครับ นี่ สวยๆเลยนะครับ นี่ สวยๆเลยนะครับ ใครที่กำลังมองหาอยู่นะครับ ในส่วนของตัวรถนะครับ ตัวนี้นะครับ แล้วก็ด้ามจับนะครับ ด้ามจับก็จะเป็นด้ามจับ สีมีด้ามจับเรียบร้อยนะครับ ตัวฝ้าเนาะเดี๋ยวเปิดฝ้า ฝ้าไม่มีคราบเหลืองนะครับ ด้ามจับมีทั้งด้านบนและด้านล่างนะครับโคอนโซลก็จะเป็นสีดำแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของที่วางแก้วน้ำเรียบร้อยนะ มีในส่วนของที่วางแก้วน้ำเรียบร้อย แล้วก็ตรงนี้ ตรงนี้นะครับนี่คู่มืออุปกรณ์นะครับต่างๆมีแล้วเรียบร้อยนะครับตัวรถนะครับปี 2021 นะครับ ตัวรถปี 2021 นะครับ เครื่องยนต์นะครับ4สูบ2,999 ซีซีก็คือเครื่อง 3,000 นั่นเองนะครับ190 แรงม้านะครับน้ำหนักรถ 1,850 น้ำหนักรวมรถนะครับ 2,950 นะครับ บรรทุกน้ำหนักลงเพลา 1,100 กิโลนะครับ นี่ ตัวนี้นะครับ สวยๆเลย ใครที่เรามองหาอยู่นะครับตัวนี้ตอบโจทย์มากนะครับเอาไปเข้าสวนเอาไปลุยได้สบายๆเลยนะครับ นี่ในส่วนตัวแม็กไลเนอร์นะครับนี่ในส่วนของแม็กไลเนอร์สภาพยังใหม่มากนะครับ แม็กไลเนอร์นะครับสภาพอยู่ประมาณ 90% เลยนะครับสภาพสวยๆเลย นี่ ในส่วนของตัวแม็กไลเนอร์นะครับนี่เอาไปใช้นะครับบรรทุกปาล์มบรรทุกทุเรียนนะครับเอาไปเข้าสวนเอาไปทำอาชีพต่างๆนะครับบอกเลยว่าตอบโจทย์มากเลยนะครับนี่ ในส่วนของตัวรถนะครับมาดูในส่วนด้านหลังนะครับ ในส่วนด้านหลังตัวนี้นะครับก็มาในส่วนของกันชนท้ายไม้แล้วเรียบร้อยนะครับมีที่ลากจูงมาให้ด้วยนะครับนี่คันนี้ มีที่ลากจูงมาให้ด้วยนะครับในส่วนตัวรถนะครับได้ส่วนกันชนด้านท้ายแล้วก็ที่ลากจูงเรียบร้อยนะครับไฟท้ายด้านหลังไม่มีคราบเหลืองเลยนี่ ไฟท้ายด้านหลังไม่มีคราบเหลืองเลยนะครับตัว Isuzu นะครับก็แต่งมาแล้วเรียบร้อยเนาะหัวน็อตนะครับนี่ ให้ดูหัวน็อตนะครับหัวน็อตเดิมๆโรงงานนะครับกันชนท้ายสวยๆแบบนี้เลยนะครับพร้อมกับที่ลากจูงนะครับนี่ ให้ดูในส่วนรอบๆคันนะครับนี่ ในส่วนของภายในนะครับของเขานะเดี๋ยวเราเปิดให้ดูนะครับนี่ ในส่วนภายในนะครับไม่ว่าจะเป็นหัวน็อตนะครับนี่แม่อาร์คนะครับเดิมๆ แล้วก็ดูในส่วนของหัวน็อตนะครับนี่ แกดูแม็กอาร์คนิดนึงนะครับนี่ในส่วนแม็กอาร์คนะครับสภาพแม็กอาร์คเดิมๆโรงงานเลยนะครับในส่วนของตัวแม็กอาร์คเนาะ สภาพสวยๆเลยนะครับภายในของเขาจะได้ในส่วนของเบาะหนังเป็นเบาะหนังสีดำแบบนี้เลยนะครับทุกคนนี่ ตัวเบาะไม่มีฉีกขาดไม่มียุ่ยเลยนะครับภายในสวยๆแล้วกุญแจนะครับเป็นกุญแจรีโมทด้วยนะครับคันนี้นะนี่ เดี๋ยวเปิดให้ดูในส่วนเลขไมล์นิดหนึ่งนะครับ นี่ คันนี้เลขไมล์อยู่ที่ 98,095 กิโลนะครับเลขไมล์น้อยมากๆเลยนะครับในส่วนของตัวรถเจ้า ISUZU D-MAX 4 Wheel ตัวนี้นะครับก็จะมีในส่วนของที่วางแก้วน้ำนะครับเรียบร้อยแล้วก็เปิดกระจกนะครับไฟฟ้านะครับ นี่ตัวเกียร์นะครับเป็นเกียร์กระปุกนะครับ6 สปีดแล้วก็ปุ่มปรับโฟก็จะอยู่ตรงด้านล่างนะครับ ก็แอร์นะครับหน้าจอก็จะเป็นหน้าจอวิทยุนะครับนี่ตัวฝ้านะครับไม่มีคราบเหลืองเลยนะครับนี่ ใครที่กำลังมองหานะครับหรือว่าสนใจนะครับในส่วนของเจ้า ISUZU D-MAX นะครับ 4 Wheel 3.0 นะครับตัวนี้เนาะแต่งออฟโรดทั้งคันมาแล้วเรียบร้อยนะครับไม่ว่าจะเป็นยางใหม่แม็กใหม่ซุ้มล้อนะครับบันไดด้านข้างคิ้วกันศาสตร์กันชนท้ายนะครับที่ลากจูงนะครับบอกเลยว่าจัดหนักจัดเต็มให้แล้วนะครับกับเจ้า ISUZU D-MAX 3.0S ปี 2021 สีเทาดำนะครับ ไมล์เพียง 89,000 กิโลนะครับ ราคาเพียง 529,000 บาท เครดิตดีฟรีดาวน์อยู่จังหวัดไหนก็ออกได้นะครับ ใครสนใจแล้วนะครับ ติดต่อได้เลย 065 740 0689 065 740 0689 นะครับ ใครสนใจแล้วก็สามารถติดต่อน้องฟิวมาได้เลยนะครับ บอกเลยว่ารถสวยเกรด A แน่นอนนะครับ รับประกันเครื่องยนต์และเกียร์ รับประกันโครงสร้าง รับประกันตัวรถไม่มีชนหนักพลิกคว่ำนะครับสำหรับวันนี้น้องฟิวก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ คิดถึงรถยนต์มือสองไว้ใจเสรีไทยรถสวย สวัสดีครับ บ๊ายบาย